ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดี ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิมเมอร์ ในคลิปนี้ผมจะมาผสมน้ำยาเคลือบเงาอีกแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้ผมจะเพิ่ม เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่ม ของเข้าไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ เออ ซึ่งผม ไปคิดแล้วผมว่า มันน่าจะใช้ได้ดีนะครับ ของชิ้นนี้ก็อยู่ในบ้านนี่แหละครับ ทุกบ้านต้องมีครับ สิ่งที่ผมเอามาผสมกัน พอแล้วไปรับชมกันเลย let's go นี่ครับ มาละ ขวด ขวดสเปรย์นี้ก็ได้มาจากสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ ก็ เอาแอลกอฮอล์เททิ้งไปครับ แล้วก็เอาขวดสเปรย์มา เนี่ยก็เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ หอมเลยเอามาใส่เฉยๆ เนี่ยครับใส่ประมาณนี้พอ ก็ตาส่วนก็เหมือนเดิมครับ ใส่ เท่าๆกันนะอืม อันนี้ก็เป็นครีมนวด ครีมนวดผมครับ ผมเชื่อเลยว่า สิ่งที่ผมมามาผสมกันนี่ ทุกบ้านต้องมีนะ ผมว่า ต้องมีอยู่แล้วแหละ นี่ก็เป็นแชมพูครับ แชมพูอันไหนก็ได้ครับ รุ่นไหนก็ได้ครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มครีมนวดเหมือนกันครับ รุ่นไหนก็ได้ครับ ขอขอแค่ว่าเป็น น้ำยาปรับผ้านุ่มนะ อันนี้ก็เป็น ซันไลท์น้ำยาล้างจานครับ รุ่นไหนก็ได้เหมือนกันครับ ใส่เท่าๆกัน เนี่ยครับผมลืม ลืมไอเทมสำคัญเนี่ยมาแล้ว นี่ก็เป็น โลชั่นทาผิวครับ รุ่นไหนก็ได้เหมือนกันครับ ผมว่าที่ผมใส่โลชั่นนี่เพราะว่า ผมว่ามันมันมีความแบบมันๆหนืดๆนะ ผมว่ามันมันน่าจะ น่าจะชิ้นดำน่าจะเคลือบได้ได้แบบดำสวยนะ ผมว่าพวกยางพวกเนี้ยผมว่ามันเป็นแบบว่า มีความหนืดไง ความหนืดแล้วก็เป็น มันๆด้วย น่าจะใช้ได้ เนี่ยครับสิ่งที่เพิ่มไปก็คือ โลชั่นนี่แหละ เพิ่มจากเดิมไปอ่ะ อันของเดิมผมว่ามันผมก็ว่ามันก็ใช้ได้นะ แต่ชิ้นดำมันก็จะเกาะไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าผมว่าอันนี้ก็ก็น่าจะเกาะนานอยู่นะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูนะ ลองขัดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ นี่นะ ฝุ่น คือน้ำยาอันนี้ก็ผมก็ผสมมาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นสองก็แล้วกันนะ คืออันนี้มันจะ ขัดให้ ชิ้นดำมันดำ เงากว่านะผมว่านะ นี่ ไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมขัดเสร็จเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไป ตรงที่มันมีแสงแล้วก็จะ ถ่ายให้ดูรอบคันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะขัดให้ดูก่อน นี่นะมันจะย้อนแสงนิดนึงนะ เดี๋ยวผมก็ขัดให้ดูรอบคันนะครับแล้วก็จะถ่ายให้ดูครั้งเดียวเลย นี่ครับฉีดไป คือที่ใช้สเปรย์ มันก็จะ ประหยัดกว่านะครับ คืออันนี้ผมก็เคยผสมไปแล้วแหละ สองสามครั้งแล้วแต่อันนี้ผมจะเพิ่ม โลชั่นทาผิวเข้าไป แล้วตรงชิ้นดำผมจะ ขัดครึ่งหนึ่งไม่ขัดครึ่งหนึ่งครับเพื่อเปรียบเทียบให้ดู นี่เราขัด ตรงนี้ก่อนพอประมาณให้ดูก่อน อันนี้ผมว่าน่าจะยางใส่เคลือบยางก็น่าจะ ใช้ได้นะครับว่า นี่ดูนะ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวจะขัดแค่ครึ่งเดียวพอแล้วก็จะถ่ายให้ดู นี่นะ ไปครับเราไปดูข้างบนกันดีกว่าไป นี่นะครับ ผมจะ ลองแค่ ทำขัดให้ดูแค่ครึ่งเดียวนะครับ เพื่อความชัดเจน นี่นะสังเกตความแตกต่าง นี่ครับดูนะ ไหม นี่มาดูตรงนี้ นี่ครับ เห็นความแตกต่างไหม เนี่ยเรามาดู ว่าจะมันเนี่ยผมว่า เคลือบยางก็ได้นะ ดูนะ มันไม่เห็นว่ะ ด้านนั้นดีกว่า นี่แสงไม่มีนี่นะครับ นี่นะ นี่นะครับดูนะ เปิดแฟลชดีกว่ามา นี่ นี่อันนี้ยังไม่ได้ขัด นี่ดูนะสังเกตดูเห็นไหม ถ้าเคลือบยางก็ใช้ได้นะ นี่เรามีด้านนี้ ครับขัดถึงตรงนี้นะ เบาๆครับไม่ต้องออกแรงอะไรมาก นี่ครับ นี่เห็นความแตกต่างไหม นี่ครับผมว่าก็ ใช้ได้ดีกว่าอันที่แล้ว ด้วยซ้ำนะอันที่แล้วชิ้นดำนี่ก็ไม่ค่อย ขัดไม่ค่อยดำเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ ดำครับ ดำทนนานด้วยนะ ลองชิ้นดำให้ทั่วเลย ดูนะ โอ้โหมันซื้อมาใหม่ดูดิ ไม่ได้โม้นะ มันซื้อใหม่จริงเดี๋ยวดู อันที่ขัดแล้วนะครับเงาเหมือนเดิมครับอันนี้ครับนี่เห็นไหม เห็นไหมเงาไหมล่ะ นี่ครับดูครับดูครับ ของใช้ในบ้านครับทำได้ขนาดนี้ผมว่า ก็ใช้ได้เลยแหละ ใครจะลองทำตามก็ทำตามได้นะครับไม่เสียหายนะครับไม่กัดสีครับผม พูดเลยเพราะว่าผม ขัดมาก็พอสมควรแล้วครับถ้ากัดผมก็ สีมันน่าจะไปแล้วแหละเออ เนี่ย อันนี้ยางที่เคลือบไว้ที่แล้ว ดูนะ อันนี้ยังไม่ได้เคลือบ ตรงตรงตรงตัวหนังสืออ่ะ อันนี้เคลือบแล้ว อันนี้ยังไม่ได้เคลือบอันนี้เคลือบแล้ว ชุดสีนี้ก็นี่ครับดูครับ ดูครับ นี่ครับสะท้อนมือครับ เนี่ยให้ดูโดยรอบนี่ตรงนี้ผมก็ขัดแล้วนะ นี่เห็นไหมนี่สะท้อนเงาเลย ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครอยากทำตามก็ลองทำตามได้ครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิป ผสม น้ำยาเคลือบเงาครับก็ใครอยากทำตามก็สามารถทำตามได้นะครับผมว่า ไม่ไม่เสียหายหรอกครับ ก็ลองดูครับ ก็ถ้าใช้ได้ดีก็ ถ้ามีประโยชน์ก็ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ